ทุกอย่าง 20 บาท เคยเข้าร้านนี้ไหมคะพอดีว่าปิ้วไปทำธุระมาแล้วก็ผ่านร้านทุกอย่าง 20 บาท แล้วปิ้วก็เข้าไปดูในร้านนะคะ สิ่งที่ได้มาก็จะได้หนังสือแนวสมุดระบายสีนะคะแล้วก็ หนังสือ ฝึกหัด ขับเขียนสำหรับเด็กนะคะ สำหรับสองเล่มนี้ที่ปิ้วได้ซื้อมาก็เพราะว่าปิ้วจะมาทำเป็น digital product นะคะ ที่จะวางขายใน KDP ของ Amazon นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าแต่ละหน้าเราสามารถเอามาปรับให้เป็นเวอร์ชันของเราได้ยังไงนะคะ สิ่งแรกที่เราต้องรู้เรื่องราคานะคะว่าราคาจะถูกกว่า ร้านหนังสือตามห้างนะคะ สำหรับสองเล่มนี้ที่ปิ้วซื้อมาก็ตกเล่มละ25 บาท แต่ก็ถือว่าซื้อมาดูเป็นไอเดียเป็น guideline นะคะ ก็เริ่มตั้งแต่เล่มแรกก็จะเป็นสมุดระบายสี ผสมผสานกับนิทานอีสปนะคะ ก็ในหนึ่งเล่มมีถึง8เรื่องเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในนะคะ ก็ดูรูปแบบการจัดวาง การเล่าเรื่องในแต่ละ หน้าเลยนะคะว่าเขาทำกันยังไง แล้วก็ดูรูปแบบหน้าปก ที่เราสามารถดูเป็นไอเดียได้นะคะ แล้วก็เล่มที่2ก็จะเป็น สำหรับเล่มที่2ก็จะชื่อหนังสือว่า ฝึกคัดหัดคิดนะคะก็ฝึกคัดตัวอักษรอะไรประมาณนี้นะคะ แต่เรามาดูด้านในนะคะก็จะมีรูปสัตว์ แล้วก็มีภาษาอังกฤษภาษาไทย แล้วก็มีตัวอักษรให้เด็กสามารถเขียนตามได้นะคะ เนี่ยเราทำประมาณนี้คือ เราสามารถทำเป็น digital product ขายใน KDP ของ Amazon ได้เลยนะคะ ทำไมพี่ถึงไปดูตามร้านหนังสือร้าน ทุกอย่าง 20 บาท ก็ จริงๆมันเป็นความชอบส่วนตัวอย่างหนึ่งคือ บางครั้งถ้าเราจะทำอะไร มันต้องอาศัยการสัมผัส การจับ เพื่อที่จะสร้าง เขาเรียกว่าสร้างอรรถรสในการที่จะสร้าง product ของเรานะคะ เพราะว่าถึงปิ้วจะมาสาย tech สายเขียนโปรแกรม โดยปกติแล้วปิ้วก็จะอยู่หน้าคอมใช้อินเทอร์เน็ตอยู่แล้ว แต่ถ้าช่วงอารมณ์มุมไหนที่รู้สึกเบื่อปิ้วก็จะเข้าร้านหนังสือร้านพวกนี้นะคะ สำหรับคลิปที่2ก็จะเป็น KDP ของ Amazon นะคะที่ปิ้ว ได้ทำหนังสือบางส่วนโพสต์ขายแล้วนะคะ ที่เห็นอยู่ก็จะเป็นส่วนที่ Amazon อนุมัติให้ขายได้เลยนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ สนใจก็สามารถเข้าไป search หาดูใน Amazon ได้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทาง ปิวก็ได้ โพสต์ขายใน TikTok ด้วยนะคะ ก็สามารถ search หรือว่าเข้ามาดูที่ช่องของบิวแล้วก็ คลิกเลือกตรงตะกร้าสินค้านะคะ ก็จะเห็นสินค้าของบิวว่ามี เกี่ยวกับสมุดระบายสี2 product นะคะ สำหรับเวอร์ชั่นที่ทำขายใน TikTok ก็จะเป็นการปริ้นแล้วก็ส่งให้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็คิดว่า น่าจะเป็นไอเดียให้กับหลายๆคนที่กำลังที่จะทำเกี่ยวกับพวก digital product ในรูปแบบของสมุดระบายสีหรือหนังสือนิทานนะคะก็ น่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากแชร์กด save กดใจให้ด้วยนะคะหรือว่ามีคำถามอะไรยังไงก็ เมนถามได้เลยนะ ตรงนี้นะคะ